เนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นมากๆค่ะ แต่พอทาแล้วซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เขามีสารสกัดจากธรรมชาติผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะ ทาทุกวันเช้าและก่อนนอนนะคะ ใช้แล้วผิวหน้าจะกลับมาแข็งแรงขึ้นเลยค่ะ บำรุงลึกจบกับทุกปัญหาผิวหน้านะคะ รอยแผลเป็นหายเร็วขึ้น ผิวหน้ายืดหยุ่นกระชับเต่งตึงขึ้นนะคะ ลดการอักเสบของผิวค่ะ ทาแล้วผิวหน้านุ่มชุ่มชื่นทันทีเลย เพราะเขาช่วยเติมน้ำให้กับผิวค่ะ
ส่วนกันแดดตัวนี้ค่ะ เขามี SPF 50 ที่ช่วยปกป้องผิวหน้าของเราจากแสงแดดนะคะ ทาแล้วเนี่ยผิวหน้าจะกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นทันทีเลย ไม่อุดตันสิวไม่ขึ้นด้วยนะคะ และส่วนตัวนี้ค่ะเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะทุกคน ปกปิดเรียบเนียนบางเบาไม่หนักหน้านะคะ กันเหงื่อกันน้ำคุมมันได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาสกินแคร์ดูแลผิวหน้าดีๆ สักตัวหนึ่งอยู่นะคะลิต้าขอแนะนำแบรนด์เอเวียเลยค่ะ ใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเขามีให้เลือกใช้หลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเซรั่มกันแดดแล้วก็แป้งพับนะคะ หรือว่าจะจัดครบเซตแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ผิวหน้าดีแน่นอน ลองไปหาซื้อใช้กันนะทุกคน เดี๋ยวลิต้าจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ให้นะคะ